ผักที่ทนหนาวที่สุด ก็คือลบ4สำหรับผักไทยก็ยังอยู่ได้นะคะรักษาอุณหภูมิ สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะมาแนะนำอาหารทานป้องกันโรคเข่าเสื่อมหรือว่ากระดูกเสื่อมนะคะ หมอรักษาแผลโบราณของเกาหลีเขาได้นำเอาตีนไก่มาใช้ทำเป็นยาแคปซูลจำหน่ายนะคะ พอดีแม่จินฮีก็เลย จะมาแนะนำให้หันมาทานอาหารเป็นยากันนะคะ วันนี้จะนำเสนอเมนู ต้มไก่แล้วก็นำตีนไก่มา ต้มเพื่อรักษาป้องกันโรคกระดูกเสื่อมกันนะคะวิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับผักไทยของเรามีหอมป้อมแล้วก็ผัก หอมใบเลื่อยนะคะก็ยังทนต่อความหนาว-4 องศายังใช้ได้อยู่นะคะ วันนี้ก็จะเก็บมาใส่ต้มไก่ค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ก็จะนำเสนอ ต้มตีนไก่นะคะแล้วก็ต้มไก่ค่ะมี2เมนูค่ะ เมนูแรกก็ต้มตีนไก่นะคะอันดับแรกเราก็ต้ม น้ำให้เดือดแล้วก็ต้มตีนไก่ให้เนื้อหันก่อนนะคะหลังจากนั้นก็นำมา ล้างเอาเมือกออกให้หมดก่อนนะคะแล้วค่อยต้มใหม่ค่ะ โดยใส่ต้นหอมใหญ่ไม่ต้องซอยนะคะใส่เป็นต้นเลยค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่กระเทียมไม่ต้องทุบนะคะใส่พวกเครื่องปรุง เกลือเม็ดใหญ่แล้วก็เครื่องปรุงรส ทาชิตะ แล้วก็ขิงด้วยนะคะดับกลิ่นคาวค่ะจากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่า ตีนไก่จะสุกค่ะแล้วค่อยปิดแก๊สนะคะ หัวขิงนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็เอาตีนไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะนำ ใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงรสก็มีทาชิตะนะคะแล้วก็เกลือเม็ดใหญ่ค่ะ แล้วก็พริกไทยด้วยค่ะ ต้มใช้ไฟอ่อนๆนะคะจนกว่าจะเปื่อย เป็นสมุนไพรใกล้ตัวค่ะพันมกแกหมี่หรือว่าเท้าตีนไก่นะคะ หลังจากที่ปล่อยให้เย็นนะคะ เอาไปไว้อุณหภูมิข้างนอกค่ะ อากาศติดลบ ก็จะเป็นวุ้นแข็งๆนะคะ เมื่อเราต้องการทานเราก็จะแบ่งออกมาใส่หม้อแล้วก็ต้มใหม่ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงที่เราจะใส่ต้มไก่นะคะ ก็เป็นทาชิตะ แล้วก็เกลือเม็ดใหญ่ แล้วก็ขาดไม่ได้คือพริกไทยนะคะ วิธีการต้มไก่ของคนเกาหลีก็ทำเหมือนการต้มตีนไก่นั่นแหละค่ะ ทำเหมือนกันทุกประการเลยนะคะ วิธีต้มไก่ของคนเกาหลีนะคะ เขาจะไม่ใส่อะไรเลยค่ะ นอกจากขิงหอมใหญ่ ต้นหอมใหญ่ แล้วก็กระเทียมใส่เป็นหัวนะคะ ใส่เกลือปรุงรส แล้วก็ใส่รากโสมเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ ต้มให้เปื่อยนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาจิ้มกินกับเกลือค่ะ ตอนที่แม่จินฮีมาอยู่ใหม่ๆ ก็ยังจำได้ไม่ลืมเลยนะคะ สั่งต้มไก่สมุนไพรมาทาน แต่ว่ามันจืดทานแทบไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาใส่โสมลงไปดับกลิ่นคาวด้วยนะคะ ซึ่งต่างจากต้มไก่บ้านเรามีรสเปรี้ยวชวนรับประทานค่ะ วันนี้เราก็จะเอามาดัดแปลงใส่หอมป้อม บีบมะนาวลงไป สุดยอดเลยต้มไก่วันนี้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ได้ทำอาหารเป็นยาต้มตีนไก่ เพื่อทานป้องกันกระดูกเสื่อมนะคะ ก็ต้มทานบ่อยๆ ก็จะได้ผลนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ